สวัสดีค่ะ กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมสำหรับบำบัดจิต แล้วก็สร้างพลังบวกให้กับเราได้ดีมากยิ่งขึ้น คือการหาสังคมนะคะ คนพลังบวกหรือสังคมที่ส่งเสริมกันคลายเหงาได้ ในส่วนตรงนี้พี่นายมาเจอกิจกรรมน่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งที่บริเวณริมน้ำน่านค่ะ นอกจากจะเป็นสถานที่ที่เรามาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งพื้นที่สีเขียวของเราได้ เรายังมีกิจกรรมนี่ค่ะของผู้สูงวัย ผู้เกษียณอายุต่างๆ เขามาตั้งชมรมรักสุขภาพกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไหมว่ากิจกรรมนี้จะช่วยพัฒนาจิตใจแล้วก็คลายเหงาให้กับเขาได้มากเพียงไหนนะคะ ตามพี่นายมาเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นกิจกรรมค่ะโอ้โห เห็นไหมคะ เป็นกิจกรรมสำหรับผู้สูงวัยนะคะที่มาช่วยกันออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันนะคะ บริเวณริมน้ำนี่เลยนะคะ ออกกำลังเสร็จแล้วก็มีการปาร์ตี้ทานอาหาร แล้วก็ตรงมุมนู้นนะคะ เป็นดนตรีบำบัดนะคะนู่นเห็นไหมคะอ้าวเดี๋ยวเราจะนี่ค่ะ ก็มีการ ตรวจวัดสุขภาพ เช็คสุขภาพนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนายขออนุญาตมาสอบถามคุณพี่นี่ดีกว่านะคะถ้านาย มาเจอนะคะ รองประธานชมรมที่นี่เลย เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณลุงกันว่า กิจกรรมนี้มันช่วยบำบัดจิตสุขภาพเราได้ยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวกันหน่อยนะคะ
ผมไพศาลเจริญผลครับ อายุ 83ปี
โอ้โห อายุ 83นายอยากให้คุณลุงเล่าหน่อยว่าทำไมถึงมาร่วมก่อตั้งชมรมที่นี่แล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ
ผมเป็นไม่ใช่มาก่อตั้งนะ แต่มา
ค่ะ
ร่วมกันเขามีชมรมอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อค่ะ
ฮะ ก็เลยเข้ามาช่วย แต่ว่าชมรมนี่ดีอย่าง
อืม
คือคุณเข้ามาปั๊บเนี่ย คุณจะมีเพื่อนเลยฮะ
อืมค่ะ
ตอนแรกก็มีประมาณ20-30 คนนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมาเป็นเพื่อน แล้วก็พวกเราก็ตรงไปตรงมากันรักกันเหมือนกันเป็นญาติกันเหมือนกัน
อื มเห็นไหมคะบรรยากาศ
มันทำให้จิตใจเราดีขึ้น
อ๋อ
รำกระบองก็คือการบริหารร่างกายแบบหนึ่ง โดยใช้ไม้
ค่ะ
PVC
อ๋อมีสาธิตให้ดูไหมคะ
หรือกระบอง
<laughs> หรือว่าเก็บไปแล้ว
ต้องมาพรุ่งนี้
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะวันนี้เรามาคุยก่อนว่าอุ้ยเห็นกิจกรรมที่นายมาที่ริมน้ำบ่อยแล้วเห็นตรงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วมันสัมผัสได้ถึง เป็นการคลายเหงาของวัยที่แบบต้องการที่พึ่งทางใจแล้วหากิจกรรมทำดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ้าวเป็นแหล่งสังคมรวมกันเพื่อหาความสุขได้ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะนี่เจอคุณพี่นี่อีกท่านหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ ในวัยสูงอายุนะคะ เราก็ต้องมีที่มาที่ไปมีเป้าหมายค่ะ
ค่ะแล้ว
ถ้าอยู่เลี้ยงหลานเฉยๆไม่ดีค่ะ
<laughs>
มันแก่ค่ะ
แล้วมาร่วมนี่นานหรือยังคะกิจกรรม
2 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห2 ปีแล้วเลยหน้าตาสดใสแบบนี้เห็นไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะใช่ยิ่งอยู่ก็ยิ่งดูดีค่ะ
เห็นไหมทุกคนสังคมพลังบวกนอกเหนือจากมารำกระบองได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยังได้สุขภาพทางใจด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ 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 ได้ทางกายด้วยค่ะนี่อาหาร่ค่ะ
นี มีอาหารมีปาร์ตี
ทางกายก็มีนะ
้
ทางกายก็มีนะคะไม่ใช่ทางใจอย่างเดียว
<laughs> มีเพื่อนๆเยอะเลยนะคะใครที่สนใจอยู่พิษณุโลก
เชิญได้เลย
ก็สามารถเชิญมาร่วมได้เลยเขาจะมีประมาณกี่โมงคะมีทุกวันหรือเปล่า
7โมงเช้าถึง2 โมงค่ะ
อ๋อ7 โมงเช้าถึง 8 โมงทุกวันเลยที่สวนริมน่านนะคะขอเชิญเลยนะคะดีมากๆเลย
ทุกวันเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถกดติดตามพี่นายไว้ได้แล้วเราจะมาแบ่งปันสาระดีๆความสุขทั้งทางด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจกันอีกนะคะนี่เป็นกิจกรรมดีมากอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยววันหลังพี่นายจะเอาคลิปการรำกระบองของที่นี่มาให้เพื่อนๆดูกันนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่